สวัสดีครับทุกคนครับ เป็นยังไงครับ สบายกันดีไหมครับ วันนี้ก็จะเอาคลิปมาฝากอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ไปสนามบินนะฮะ วันนี้ก็จะไปสนามบิน Heathrow นะฮะ Heathrow Airport นะฮะ Terminal 5 นะครับ มันก็จะอยู่ห่างจาก Terminal 1 2 แล้วก็ 3 นะฮะ แล้วก็ห่างจาก 4 ฮะ
Okay.
Terminal 5 ก็จะเป็น Terminal เดียวของเขาเลยนะฮะ ก็จริงๆก็เป็นของ British Airways นะฮะ แต่วันนี้มารับของQatar Airways นะฮะ ผมก็เพิ่งรู้นะฮะ ต้องระวังกล้องนะฮะ ความเร็ว ผมก็เพิ่งรู้นะฮะว่าTerminal 5 เนี่ยก็ให้ สายการบินอื่นบินได้นะฮะ ผมแต่ก่อนคิดว่าเป็นแค่ของ British Airways อย่างเดียวนะฮะ แต่วันนี้ที่ต้องมาก็ไม่ใช่นะฮะ โอเคครับ ยังไงก็เอามาฝากนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ มันจะเป็นเส้นทางที่แบบว่าลิงก์ออกเกือบถึง M25 นะฮะ เลี้ยวผิดนะฮะ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะ เพราะว่ามันต้องเลี้ยวมาทาง M25 แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในเลนขวาเนี่ย มันจะไป M25 แต่เราจะหลบซ้ายนะฮะเพื่อนเครื่องบินเห็นไหมฮะ เครื่องบินเห็นแล้ว เอาเครื่องบินมาฝากนะฮะ ใครยังไม่เคยเห็นเครื่องบินนะฮะ <laughs> ขำตัวเองนะไม่ได้ขำอะไรนะฮะ เครื่องบินมาฝากนะ
Okay.
นี่นะครับ เห็นไหมฮะ รถจะเยอะนะฮะ ฝั่งขวาเนี่ยฮะ M25 รถจะวิ่งเร็วนะฮะ ผมไม่วิ่งเร็วผมวิ่งแค่50ไปนะฮะ อะไรเงี้ยฮะ แต่เนี่ยรถสวยๆนั่นนะฮะ นี่ฮะ เราต้องอยู่ติดซ้ายไว้นะครับ เห็นป้ายไหมฮะ เขียนบอกนะฮะ M20 I mean Terminal 5 นะฮะ ผิดนะฮะ ตายนะฮะ ยูเทิร์นอีกไกลเลยนะฮะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวพอใกล้ถึง นะครับ เราก็ leave เนี่ยนะครับ leave เส้นนะฮะ เพื่อมาจอย เนี่ยนะฮะถ้าเราตรงไปก็จะไป Terminal 4 นะฮะ แต่เราต้องหลีกซ้ายมานะฮะ เพื่อที่จะเข้าไปของ Terminal 5 only นะฮะ รถข้างหน้าสวยนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นเบนลี่นะฮะ โอ้ ใครโชคดีได้เบนลี่มารับเลยเหรอครับเนี่ย นี่นะเราต้องระวังขวานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะจอยจากรถเลนขวานะฮะ ผมให้ดูจากตรงนี้แล้วกันนะ จับกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่า โอ้ย <laughs> หลุดไปเลย <laughs> ไม่ได้ติดกล้องไว้กับอันนี้ฮะ นี่ครับ Terminal 5 มาถึงแล้วนะฮะ เราต้องอยู่เลนนี้ไว้ก่อนนะ แต่จริงๆเราต้องอยู่เลนขวานะ เพราะว่าเราจะเข้าไปจอดในคาร์พาร์คนะฮะ ถ้าเป็นเลนซ้ายก็คือแบบว่าเป็นเลนที่แบบว่าเรา ส่ง ผู้โดยสารเร็วอะไรเงี้ยส่งแล้วก็ไปเลยนะฮะ แต่ถ้าเราจะ มาจอดรถรับคาร์พาร์คเนี้ย เราต้องเลี้ยวขวานะฮะ มีตำรวจดักด้วยนะฮะ ต้องระวังนะฮะเมื่อกี้ Security check นะฮะ โอเค เราไปเอาตั๋วก่อนนะครับ ค่าจอดรถก็4ปอนด์ 4ปอนด์90นะฮะ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ถือว่าแพงมาก เฮ้ยผมไม่พาวนดูดีกว่าครับ เพราะว่าตรงนี้เวียนหัวนะฮะ ให้ดูนิดนึงก็ได้นะฮะ <laughs> โอ้เวียนหัวมากฮะ ก็จะลงถึงชั้นหนึ่งนะฮะ ครับเราก็เข้ามาใน car park นะครับ terminal 5 ที่จอดรถนะ เดี๋ยวผมวนหาที่จอดรถก่อน ผมก็ไม่ได้มาเส้นนี้ นานเหมือนกันนะ ผมก็จำไม่ได้ว่า car park มันต้องจอด เลนไหนนะฮะ โอ้นี่มันทางขับ มารับลูกค้านี่นะ นี่นะครับ เราก็อยู่ที่ลิฟต์นะฮะ เราต้องลงไปชั้นล่างอีกนะ ไม่มีคนนะ ถือว่าโชคดีนะ terminal 5 อยู่ชั้น0นะฮะ Arrival ฮะโชคดีนะไม่มีคน โอเค ลงไปพร้อมผมเลย เดินแค่นี้ก็หอบแล้วครับเนี่ย
Doors opening.
Terminal 5 นะครับ จริงๆมันมีร่มอยู่ตรงนี้นะ ร่ม จอดตรงนี้ ตรงนี้ วันนี้ไม่มีร่มเลยฮะ เดี๋ยวเข้าไปหาลูกค้าข้างในก่อนนะ โอเคครับให้ดูบรรยากาศแค่นี้นะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ครับ เก็บภาพมาให้นิดหนึ่งนะฮะ สนามบิน terminal 5 ตอนนี้ผมกำลังจะหาห้องน้ำอยู่นะฮะ